I came to dig, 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 dig. I'll build a city oh so big, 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 big. Just wait a second.
รายการ New Already Club นะครับ วันนี้ก็จะมาพาตลอนเซิร์ฟ 0.11.0 นะครับ อ้าว เซิร์ฟนี้มีดียังไง มีสามารถเปลี่ยน skin ได้ นี่ครับ นี่ครับสามารถเปลี่ยน skin ได้ว่าจะเอาผู้ชายผู้หญิงหรือว่าจะ เลือกเองจาก part ที่แล้วนะครับ มาดูกันเลย รอแป๊บนึง เกิดอะไรขึ้น มีข้างล่างบ้างเลย เฮ้ยอ๋อยังไม่ไง มาแล้ว นี่ค่ะ ก็จะมีของใหม่ๆมาเลยนี่ครับอย่างแรก ก็คือ รถไฟนั่นเอง ก็เรือ แล้วก็มีไข่ใหม่นี่ครับ เขาเรียก ใช่ไหม นี่ไง spider อะไรไม่รู้นะ spider พันอะไรไม่รู้ สีอย่างเงี้ย ก็ แล้วก็เนี่ย นะฮะ คืออะไรไม่รู้ มันไม่ใช่ปลาหมึกอะ ถึงจะเป็นปลาหมึกแต่มันก็ไม่กินคนอะ มันไม่กัดก็มีแค่นี้นะก็มีเบ็ดตกปลา มีมิ้วใหม่ แล้วก็อะไรอีก เนี่ย มีอาหาร มีปลา ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆจากเรา นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาเดินทางด้วยรถไฟกัน อาจจะกระตุกนิดหน่อย ไม่ใช่นิดหน่อยแล้วค่ะ มันกระตุกมาก อ่ะ ก่อนอื่นเรามาสร้างทางรถไฟก่อน โดยการเอานี้มา เอานี้ดีกว่า เอานี้ดีกว่า เอานี้ขึ้นมา เฮ้ย มันกระตุกมากเลย เอ้ยกระตุกอะ กระตุกมากๆนะ ใครมีโปรแกรมที่ทำให้กระตุกได้ก็ กดไลค์กดแชร์ฝากช่วยนะคะอ่ะ งั้นขอไม่ทำทางรถไฟขอเอาเป็นรถไฟเลยดีกว่าอ่ะ เอารถไฟมาเลยนี่ครับไมค์นะคะ รถไฟที่ไมค์ครับแปลกๆนะเอารถไฟนี่ เลย นี่รถไฟ เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรนี่ฮะ โอ้ยสุดยอดเลย เอาเราก็มาลองโบ๊ทกันอ่ะเจอน้ำแล้ว ไม่มีน้ำใหญ่ๆอ่ะงั้นก็ได้ นี่ อาจจะกระ ไม่เป็นเนี้ย เกิดอาการแหลก อ่ะเอาโบ๊ทมา ห้ามวางไว้ที่น้ำมันจะจม อย่างนี้ มันจะจม ไม่จมแล้วเหรอ นึกว่าจม แล้วก็หันไป บอกนี่นะถ้ามันไม่แหลกจะดีมาก เนี่ย แล้วก็ โอเค เนี่ย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเลย นี่คือการผจญภัยแบบแป๊บแจ๊ก ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ คลิป หน้าจะมีอะไรก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ตอนนี้ยังมีผู้ติดตามน้อยอยู่เลย ช่วยกันกดเยอะๆนะคะ บุยบุย พายเรือได้แล้ว บ๊ายบาย